สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่สกีแมคโครซิ่งนะครับ มา ย้ายรถ เข้า หน้างานเทศบาลครับ ลองเทรลเลอร์พี่ยาหน่อย คันใหม่อีกนะครับนี่ไม่ใช่คันเดิมนะ ขึ้นเทรลเลอร์ไม่ซ้ำหน้าเลยนะรถเรานี่ รอพี่สัญญา เติมน้ำมันก่อนครับ เราออกมาเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันแล้วก็ หลบให้แกเติมครับ11 โมงกว่าแล้วครับ ยังไม่ได้ออกจากบริษัท พี่สัญญาไป หาหมอครับ รอแก เริ่มขยับเข้าไปแล้วครับ รถเฮียแกมาเอาน้ำมันไปให้รถเกรดกับรถบดครับ ย้ายไปหน้างานเดียวกันนี่แหละครับ จะเร่งทำให้มันเสร็จก่อนเพราะว่ามันจะหมดสัญญาครับ มันมาติด สงครามก่อน ไม่งั้นก็น่าจะได้ลงหินคุกบดอัดไปแล้วแหละ รอพี่ยาเติมน้ำมันแป๊บครับ อ้าว ขึ้นรถแล้วครับ มา ลองขึ้นกันว่ามันจะหวาดเสียวไหมเทรลเลอร์แต่ละคันนี่ ความลาดชันมันจะไม่เท่ากันนะครับ บางคันก็สูง หางชัน บางคันก็สูงหางลาด แล้วแต่ครับ แล้วแต่คันเหมือนกัน คันนี้ สูง หางชันนะครับ คันก่อนไม่สูงมาก หางชันอยู่แต่ว่ารถไม่สูงนะ แต่คันนั้นเครื่องน็อกนะครับ เราเอาทางไอ้ป๊อกเก็ตขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องปั่นแท็กหน่อย โซ่หลุดคา ขึ้นเทรลเลอร์นี่โอ้ยไม่อยากจะพากเลยนะ พอดีรถมันอยู่ท่านี้พอดีนะครับ ก็เลยจะเอาขึ้นท่านี้เลย สวิงเลยนะครับ อย่าไปยืดแขนออกนะ ถ้ายืดแขนออกมันจะทำให้10 ล้อยกล้อขึ้นสูงแล้วเวลาเรางอเข้ามันจะดีดนะครับทีนี้ พ่อบ่ เรียบร้อยครับ ถ้ามีเทคนิคมีวิธีขึ้นมันก็ไม่ยากนะ แต่ว่าถ้าคนไม่เคยเอาขึ้นก็จะหวาดเสียวหน่อย มันมีหลักการของมันอยู่ครับ ต้องขับก่อนถึงจะเข้าใจนะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ